มีใครเคยกินเต้าหู้อึ่งอ่างทอดแบบนี้บ้างคะน้องพองเหมือนอึ่งอ่างแบบนี้เลยค่ะ แล้วข้างในนะคะก็คือกรอบกรวงฟูสุดๆ ซึ่งวันนี้ให้มากินของร้าน Kai Chef house ตั้งอยู่ที่อาคารชาอิสระทาวเวอร์สองชั้นสอง ของร้านนี้นะคะ เขาจะมีบริการทอดให้ด้วย ก่อนทอดนะคะ จะเป็นเต้าหู้แบบชิ้นเล็ก พอทอดไปเรื่อยๆนะคะ เต้าหู้เขาจะขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน จากตอนแรกเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ เขาจะค่อยๆขยายตัวออกทีละนิดทีละนิดค่ะ ซึ่งที่ร้านนะคะ เขาจะทอดด้วยไฟอ่อนๆ และส่วนตัวชอบสีน้ำมันร้านนี้มากเลยทุกคน น้ำมันเหลืองใสไม่ดำไม่คล้ำเลยค่ะ และที่ร้านนะคะ เขาก็จะทอดวนไปแบบนี้เรื่อยๆ จนเต้าหู้นะคะ ขยายพองตัวแบบเต็มที่ จนออกมาเป็นชิ้นหน้าตาเหมือนอึ่งอ่างแบบนี้เลยค่ะทุกคน เหมือนมันมีท้องป่องๆอยู่นะคะ และอันนี้ก็คือจานที่ทอดเสร็จแล้ว อยู่ที่จานละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มมะขามใส่ถั่วป่น ข้างในนะคะจะเป็นกลวงๆแบบนี้ ข้างนอกนะคะ ผิวเขาจะมีความกรอบ ความกรอบอะมันจะไม่ได้กรอบแตกป่นนะคะ มันจะเป็นกรอบที่ยังมีความเหนียวนุ่มให้ได้เคี้ยวนิดนึงค่ะ ใครชอบเต้าหู้ทอดลองไปจัดกันดูนะคะ